ผมพันเอกธนดีรองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาทรายงานครับ
สำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการ ตรวจเยี่ยมสถานการณ์อุทกภัยและ ขออนุญาตเรียนเชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้กรุณากล่าวต้อนรับ
อมฤต บุญสุยาม แม่ทัพน้อยที่ 1 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ที่เคารพกับผมนายวิทยา ชพานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี จะ ประสบปัญหาน้ำหลากอำเภอมโนรมอำเภอวัดสิงห์อำเภอเมืองอำเภอสัพยา จะประสบปัญหาน้ำล้น 566 จังหวัดชัยนาทไม่เกิดอุทกภัย ในรายละเอียดผมขอมอบให้ฝ่ายเลขา
ก็มาเตรียมรับทราบ แล้วก็ เพื่อจะ แนวทางในการที่จะป้องกันนะครับจากสถานการณ์ทางภาคเหนือที่เกิดขึ้นนะครับทางผู้บัญชาการทหารบกเองในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ย ท่านก็ให้ความห่วงใยซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านก็เดินทางไปตรวจที่ทางกองทัพภาคที่3นะครับนะซึ่งเราก็ทราบดีว่าพื้นที่เราเนี่ย นะก็จะมีความสุ่มเสี่ยงนะครับในช่วงของสถานการณ์แล้วก็สภาพอากาศที่เกิดขึ้นในห่วงเวลานี้ทั้งมรสุมทั้งน้ำเหนือที่
รอบคูคลองเก็บขยะในส่วนที่ทางน้ำต้องไหลผ่านนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บน้ำจังหวัดชัยนาทนะครับ เกณฑ์การระบายน้ำที่จะมีผลกระทบ 8นะครับก็จะกระทบที่บ้านศิลาดานอำเภอมโนรม
ท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมนะครับผม วัชระไกรสายผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่2นะครับ ครับจะขออนุญาต นำเรียนข้อมูลน้ำออกเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำออกเป็น2ส่วนนะครับ ครับอันดับแรกจะขออนุญาต
ข้อมูล ปัจจุบันนะครับข้อมูลฝนนะครับ เฉลี่ยทั่วประเทศนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 5% นะครับในส่วนของถ้าเราโฟกัสภาคกลางเนี่ยนะครับก็อยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 1% นะครับ พัดผ่านนะครับทำให้ประเทศไทยก็ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องอยู่นะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ จุดแดงๆก็คือตกเกิน 90 มิลลิเมตรครับสำหรับสถานการณ์น้ำนะครับ โดยปกติแล้วกรมชลประทานเลยนะครับ เนื่องจากปริมาณฝนตกทางด้านภาคเหนือค่อนข้างมีมากนะครับ inflow เข้าเขื่อนนะเขื่อนภูมิพล 3 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเขื่อนสิริกิติ์ไม่มีการระบายนะครับ แล้วก็มาที่ระบายที่เขื่อนแควน้อยเนี่ย 5.7 ล้านนะครับ แล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ประมาณ 10 ล้านนะครับ รวมแล้ววันนี้ระบาย 19 ล้านนะครับ ก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวานนะครับ ที่ N67 ก็คือแม่น้ำน่านนะครับ ที่อำเภอชุมแสงนะครับ วัดได้ที่ 904 ที่ 21 ถึง 24 นะครับ กรกฎาคมที่ 1,000 นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนะครับวันนะครับ สำหรับสถิติการระบายของเขื่อนเจ้าพระยานะครับ เปรียบเทียบกับปีต่างๆนะครับ แล้วก็ปี 65 ระบาย 3,180 นะครับ ปี 66 ระบายที่ 1,800 นะครับ
แกก็จะบอกว่าบนเลย
ก็พวกนี้เราพวกนี้จะเทียบกันตรงนี้ ก็ ได้รู้ว่าระดับน้ำ ก็เปิด ก็ แบบ น้ำ แล้วก็ที่เหลือของ การน้ำนะครับก็ใช้เวลาที่เรา ทำเศรษฐกิจแล้วก็ สงครามโลกนะครับอันนี้ในส่วนรวมแล้วจริงๆก็ประมาณ122 ปีเท่ากับอายุเป็นรูป section ของเราเขื่อนเราตัดด้านเหนือครับบวก5นะครับซึ่งเราที่ดีไซน์ไว้ตอนแรกก็เท่ากับระดับน้ำท้องน้ำ ที่จะตัดจากข้างล่างมาก็ พออยู่ที่17มันจะออกไป อาการต่างๆนะครับรวมข้างล่างรวมถึงสะพานนะครับ ก็มี เรือสัญจรฝั่งรถ ขับเคลื่อนไปแล้ว ก็จะมีเป็นรูปที่ว่า ช่วงที่ระหว่างก่อสร้าง ส่วนนี้ที่นำเรียนนายที่ เป็นรูปแบบการรายงานของ ให้ลด อย่างกระทันหันด้วยครับบางทีเขาบอกว่าทำไมระบาย400ทำไมไม่700เลย
โภาพ
มันก็ไม่ได้เพราะว่าตลิ่งมันจะพัง แล้วก็ด้านเหนือน้ำเนี่ยครับต้องรอเวลา
มันต้องสร้างโมเมนตัม
ครับเราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าควรจะต้องเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมครับเราจะมีเรื่องทุกอย่างที่ว่าระดับ
ด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดระดับมีกำหนดเราจะต้องมา 4 บานต่อปี เพื่อก็ทำในช่วงแรกประมาณ6 ชิ้นนะครับใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงที่ลำเลียงมาแล้วก็ปิดสนิทนะครับ
ไม่ได้เลยผมไม่ได้ไหลเลยขออนุญาต